พี่รักพวกเราทุกคนเท่ากันเลยนะเนี่ย
รวมพลังรักพี่ค่ะ
วันนี้ฉันจะนอนกับพี่แป๊ะนะ ถึงคิวฉันสักที
ไม่ คืนนี้พี่แป๊ะจะนอนกับฉันอยาก
วายวายคิดเองเออเองกันไปหรือเปล่า ฉันต่างหากที่จะได้นอนกับพี่แป๊ะเขาอะ
หยุดเลยนะเด็กพวกนี้ ไม่ต้องเถียงกันหรอกจ้า คืนนี้เป็นคิวของฉัน
ลืมตาได้แล้วจ้าทุกคน
โอ้ย สวยมากเลยค่ะ พี่แป๊ะซื้อนาฬิกาให้พวกเราด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พี่แป๊ะคะ หนูขอกุชชี่ได้ไหมคะ
คือพี่รักพวกเราเท่ากันทุกคนเลยนะ แต่เหมียวเนี่ยเป็นเมียคนแรกของพี่ เหมียวเอาอันนี้ไปแล้วกัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แป๊ะ
ชอบไหม
สวยมากเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็ของเอย
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
อันนี้ก็ของอาย
สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
ส่วนอันนี้ของพลอย
ขอบคุณค่ะหุยพลอยชอบมากเลยค่ะ
พี่รักเราทุกคนเท่ากันเลยนะเนี่ย
รวมพลังรักพี่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อน
ค่ะ
พี่แป๊ะดื่มกาแฟกันนะคะ
ขอบคุณจ้ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานกันนะ
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
จ้ะ
นะพี่ เดี๋ยวหนูผูกเนคไทให้ค่ะ พี่ไปทำงานขับรถดีๆนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาให้น้องไอายทำสเต็กให้กินค่ะ น้องไอายอะทำสเต็กอร่อยมาก ใช่ไหมคะน้องไอาย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้สุดฝีมือเลยนะคะ
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะคะ
วันนี้พี่ใส่สูทตัวนี้นะคะ ใส่ได้ไหมคะ
อืมก็ดี
หล่อมากเลยค่ะ พี่ใส่ตัวนี้แล้วพี่หล่อมากเลยนะคะ พี่เหมียวนี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะ ที่ซื้อสูทตัวนี้มาให้พี่อะค่ะ ถ้าเย็นนี้พี่กลับมาแล้วเดี๋ยวหนูนวดให้นะคะ พี่เอยกับพี่เหมียวเขาคงเหนื่อยแล้วอะค่ะ
กระเป๋าค่ะ
จ้ะ พี่รู้สึกว่าพี่เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ที่มีเมียตั้งสี่คน แต่ก็ยังรักกันมากขนาดนี้ งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
บ๊ายบายนะคะ
อีเหมียว มึงแอบเข้าห้องกูเหรอ กระเป๋าเครื่องสำอางกูไปอยู่ในห้องมึงได้ยังไง
นี่มึงแอบเข้าห้องกูเหรอ
เอ้า ทำไมกูจะเข้าห้องมึงไม่ได้ ขนาดมึงยังเข้าห้องกูเลย เข้าห้องคนอื่นเขาเรียกว่าสารแหน่ค่ะ
มึงว่าใครฮะกูไม่รู้เว้ยถ้ามึงอยากรู้อ่ะ มึงก็ถามไอ้อายมาสิกูเห็นมันอ่ะแอบเข้าห้องมึงอ่ะ
อ้าวอีพี่นี่อย่ามากล่าวหากันมั่วๆดิวะ
นี่มึงเข้าห้องกูเหรอฮะ
โอ๊ยนี่
ฮะ ฮะ
ไปนี่กูบอกไหม โอ๊ยหมากัดกันอีกละ น่าเบื่อจริง
เอาอีเอ้ยนั่นมันกระเป๋ากูนี่
ก็แค่กระเป๋า ที่มึงยังเอาน้ำหอมกูไปใช้เลย
นี่เลยนะ
โอ๊ยอีนี่ปล่อยนะเว้ย
นี่ นี่ นี่มานี่
กลับมาแล้วจ้า สาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เอออ๋อ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เออพลอย พี่บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าแชมพูนี้มันไม่ดี
อืม
เห็นไหมใช้แล้วหัวฟูหมดแล้วเนี่ย
ค่ะพี่ อืมพี่อายก็เหมือนกันนะคะ อะไรติดผมหมดแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เออพี่คะเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวหนูไปนวดให้ที่โต๊ะนะคะไปนั่งก่อนค่ะ
อาย อี ไอ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
วันนี้ฉันจะนอนกับพี่แป๊ะนะถึงคิวฉันสักที
ไม่คืนนี้พี่แป๊ะต้องนอนกับฉันอยาก
วายวายคิดเองเออเองกันไปหรือเปล่าฉันต่างหากที่จะได้นอนกับพี่แปะเขาอะ
อย่าแม้แต่จะคิดนะยะหล่อนเพราะว่าพี่แป๊ะเนี่ยเคยบอกว่าชอบนอนกับฉันอย่าง
พูดให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินเลือดแทนข้าวหรอก
หยุดเลยนะเด็กพวกนี้ ไม่ต้องเถียงกันหรอกจ้า คืนนี้เป็นคิวของฉัน แล้วอีกอย่างนะฉันเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วที่สำคัญสุดนะฉันเป็นเมียคนแรกของพี่แป๊ะอย่า
นี่นี่หลงตัวเองไปหรือเปล่าคะป้า
แกเรียกใครว่าป้าไอ้พลอย
พอได้แล้วไม่ต้องเถียงกัน คืนนี้เนี่ยพี่จะต้องออกไปทำธุระข้างนอก อาจจะกลับดึกๆหน่อย ยังไงก็ฝากดูแลบ้านกันด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่าทะเลาะกันล่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะดูแลพวกน้องๆให้เองนะคะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพวกเราอะรักกันจะตายแล้วนะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอะใบนี้ก็สวย พี่แป๊ะกระเป๋าใบนี้สวยไหมคะ ดูสิคะ
พี่คะแล้วชุดนี้ล่ะคะสวยไหมคะถ้าหนูใส่แล้วน่าจะสวยแน่เลยใช่ไหม
พี่คะหนูอยากได้กระเป๋าใบใหม่แล้วว่ากระเป๋าหนูขาดแล้วอะค่ะ
เอ่อพี่แป๊ะคะ
เออทุกคนคะ พี่มีเรื่องอยากจะบอก คือตอนนี้เนี่ย แม่พี่ป่วยหนักมาก ต้องใช้เงินรักษาเยอะเลย พี่ว่าพี่จะขายบ้านขายรถ เราไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันนะ แล้วถ้าเกิดอะไรมันดีขึ้นเนี่ย พี่จะซื้อบ้านกลับคืนมา เหมียว คุณมีเงินสดอยู่เท่าไหร่
โอ้ยพี่ ไม่มีหรอก ถ้าพี่จะขายรถขายบ้านเนี่ยนะ ฉันเป็นเมียคนแรกอะจะอยู่ที่นี่ทำบ้าอะไรล่ะพี่ แล้วอีกอย่างนะนั่นแม่พี่ไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อย เชิญพี่อยู่กับพวกโง่พวกนี้ไปเถอะฉันไม่เอาด้วยหรอก
เหมียว
ปล่อยฉัน
เหมียว ไอ ไอมีเท่าไหร่เอามาให้พี่ยืมก่อนสิ
อะไรพี่ไม่มีไม่ให้ ถ้าอยากได้ก็ไปขออีพลอยกับอีเอยนู่น ฉันน่ะไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับพี่อีกแล้ว โตเป็นควายแล้วยังเอาตัวเองไม่รอด
ไอ
พี่คะ
พลอย พลอยจะช่วยพี่ใช่ไหม
ลาก่อนนะคะพี่ เออ ฉันจะบอกอะไรให้นะพี่ ถ้าพี่ไม่รวยเนี่ย ผู้หญิงคนไหนเขาจะมาเอาพี่ ฉันคนหนึ่งละที่ไม่เอา ขืนฉันอยู่ต่อไปเนี่ย ชีวิตฉันพังกันพอดี
พลอยพลอย โถ่ย
พี่แป๊ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
พี่ขอบคุณเอยมากนะ ที่อยู่เคียงข้างพี่อ่ะ พี่เพิ่งรู้ว่าทุกคนอยู่กับพี่เพราะเงิน พี่สัญญานะ ต่อไปนี้เนี่ย พี่จะมีเอยคนเดียว พอแล้วกับการมีเมียหลายคนน่ะ พี่ทั้งเหนื่อยทั้งผิดหวัง
แต่พี่ลองคิดดูนะคะ ว่าการที่พี่มีเมียหลายคนเนี่ย ทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ นี่มันชีวิตจริงนะคะ ไม่ใช่ในละคร ทุกอย่างอ่ะ มันก็เป็นแค่มารยาก็เท่านั้นแหละค่ะ
แต่ที่ผ่านมาพี่ก็รักทุกคนเท่ากันเลยนะ พี่ดูแลทุกคนเหมือนกันตลอด
ที่พี่บอกว่ารักทุกคนเท่ากัน มันจริงเหรอคะ ตอนที่พี่ซื้อนาฬิกาให้อ่ะ ราคายังไม่เท่ากันเลย แล้วพี่จะคาดหวังอะไร ให้ผู้หญิงมารักพี่จริงๆล่ะ ถ้าพี่อยากมีความสุขอะนะ พี่ต้องมีเมียคนเดียว แต่ตอนนี้ เอยไม่อยากอยู่กับพี่แล้วค่ะ เอยไปเก็บของก่อนนะคะ โชคดีแล้วกันค่ะ
เอ้ยเอ้ย เหมียว เอ้ย ไอ
เชิญอยู่คนเดียวไปเลยจ้า
พลอย
ใครจะไปอยากอยู่ด้วย
โอ้ย ทิ้งไปหมดเลย